จากประเด็นร้อนเมื่อสักครู่นะครับเราไปต่อประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับผม จากเรื่องราวของ ทางด้านปากตมเชียงคานจังหวัดเลยนะครับเราจะไปต่อประเด็นร้อนของจังหวัดอุบลราชธานีเราและเราไปดูเรื่องราวของน้ำท่วมนะครับที่โคราชครับตอนนี้ท่านผู้ว่าต้องสั่งอพยพแล้วนะครับแต่ก่อนนี้ก็ประกาศเตือนตอนนี้สั่งอพยพแล้ว ผมขอเริ่มต้นจากทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีเราก่อนนะครับโดยทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ทางท่านรอง วิรุธวิชัยบุญนะครับท่านเองก็ได้มีการออกมาเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับให้มีความระมัดระวังนะครับเตือน คนที่โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงปลาในกระชังปลานี่ครับต้องเตือนนะครับและก็รวมทั้งการเตรียมอพยพนะครับคนที่อยู่ในลุ่มน้ำมูลที่ที่ต่ำนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหลายชุมชนนะครับโดนเข้าไปหลายดอกนะครับก็คือจะต้องมีการอพยพเช่นเดียวกันครับ โดยจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับนายวิรุธวิชัยบุญนายวิรุธวิชัยบุญนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มีหนังสือด่วนนะครับลงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมถึงหัวหน้าส่วนราชการท้องถิ่นในพื้นที่เก้าอำเภอที่แม่น้ำมูลไหลผ่านครับตั้งแต่อำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบอำเภอโขงเจียมที่แม่น้ำมูลไหลไปรวมกับแม่น้ำโขงแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนะครับและก็เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังครับและก็เรือนแพอาหาร ให้ขนส่งให้ขนสินให้ขนสิ่งของครับขึ้นที่สูงครับและก็ให้ระวังระดับแม่น้ำมูลที่จะปรับตัวสูงขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ ทางนี้ภายหลังที่จังหวัดได้รับการแจ้งเตือนจากสำนักงานชลประทานที่แปดว่าโครงการส่งน้ำและก็บำรุงรักษามูลล่างนะครับได้มีการปรับยกแขวนบานระบายน้ำเขื่อนราศีสไลของจังหวัดศรีสะเกษทั้งเจ็ดบานและตอนนี้ครับ เพื่อเป็นการลดระดับน้ำท่วมบริเวณหน้าเขื่อนและก็เพื่อรองรับมวลน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดนครราชสีมา ทำให้มีน้ำไหลออกจากเขื่อนราศีสไลครับลงสู่แม่น้ำมูลตอนล่างเจ็ดร้อยสี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือว่าวันละหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรครับโอ้ยนะครับ เยอะจริงๆนะฮะ และก็ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ก็จะส่งผลทำให้แม่น้ำมูลนะครับในอำเภอราศีสไลวันนี้ปรับตัวสูงขึ้น เมตรเจ็ดสิบห้าเซนครับและก็จะทำให้แม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีเราปรับตัวสูงขึ้นตามมวลน้ำดังกล่าวด้วยครับ และก็ขณะเดียวกันทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์เขาก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าสำหรับแม่น้ำมูลนะครับที่วัดได้ที่ เอ็ม เจ็ด ก็คือที่เชิงสะพานเสรีประชาธิปไตย เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีเพิ่มสูงขึ้น หก เซนติเมตรทำให้น้ำสูง ห้าเมตรแปดสิบ ครับแต่ก็ยังต่ำกว่าจุดน้ำล้นตลิ่งไหลท่วมสองฝั่งนะครับ ต่ำกว่าอยู่เมตรยี่สิบครับ ส่วนแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมก็มีระดับน้ำสูงนะครับ แปดเมตรแปดสิบสาม เซนแต่ก็ยังต่ำกว่าระดับจุดล้นตลิ่งท่วมอยู่ สี่เมตรหกสิบเจ็ หกสิบเจ็ด เซนครับก็ยังถือว่ายังห่างอยู่นะครับยังห่างแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับ เราต้องยอมรับว่าตอนนี้ปัญหาน้ำท่วมไม่ได้มีเฉพาะ เมืองไทยเรานะครับผมเองก็โพสต์ไป ใน Facebook ครับ ทางด้านสปป.ลาวนะครับ ก็โดนน้ำท่วมเวียดนามก็โดนน้ำท่วมกัมพูชาก็โดนน้ำท่วมแต่ว่าหนักสุดตอนนี้เท่าที่ผมติดตามข่าวนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเวียดนามแล้วก็ทางด้านสปป.ลาวครับโดนน้ำท่วมหนักเลยครับมานานหลายวันแล้วครับแต่ว่าเราก็เสียดายนะครับเสียดายตรงที่ว่า เอ่อ เราเนื่องจากว่ามีการปิดประเทศนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องป้องปายนะครับชาวสปป.ลาวได้นะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องราวของโควิดนะครับก็เลยทำให้นะครับเราจะต้องเพียงเพียงแค่เฝ้าติดตามสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไร ทีนี้เราไปดูข่าวด่วนนะครับจากทาง กรุงเทพธุรกิจครับมีการรายงานที่นี่ครับในประเด็นของ ทางด้านอำเภอปักธงชัยครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้บอกว่าทางด้านราศีสไลต้องมีการปล่อยน้ำเหนือเขื่อนราศีสไลนะครับเพื่อเพื่อที่จะรองรับน้ำที่มาจากโคราชนะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับจากทางด้านกรุงเทพธุรกิจทีนี้ครับ โดยกรุงเทพธุรกิจรายงานบอกว่าประกาศด่วนครับโคราชเตือนเก้าอำเภอเตรียมพร้อมอพยพครับนะฮะ โดยเมื่อวานนี้นายวิเชียรจันทรโณทัยครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับได้มีโทรสารในราชการกองอำนวยการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาประทับตัวแดงเลยนะครับหนังสือด่วนที่สุดนะครับด่วนที่สุด ที่นมศูนย์ศูนย์สองหนึ่งทับห้าศูนย์ห้าลงวันที่ยี่สิบตุลาคมจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะฮะผู้ว่าผู้ในการจังหวัดถึงนายอำเภอคอนบุรี นะฮะมีอำเภอคอนบุรีถึงนายอำเภอ คอนบุรีนายอำเภอโชคชัยนายอำเภอเฉลิมพระเกียรตินายอำเภอเมืองนครราชสีมานายอำเภอโนนสูงนายอำเภอพิมายนายอำเภอชุมพวงนายอำเภอ ลำทะเมนชัยและก็นายอำเภอเมืองยางครับ ทั้งหมดนะฮะเก้าอำเภอครับ เก้าอำเภอ ให้แจ้งเตือนประชาชนผู้ที่อาศัยอยู่ที่ริมตลิ่งแม่น้ำมูลครับแล้วก็ให้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมเตรียมอพยพกรณีที่น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ครับเป็นหนังสือด่วนเลยครับให้แจ้งเตือนและก็มีข้อมูลนะครับ รายงานของสภาพน้ำท่วมของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับรายงานออกมา ในขณะเดียวกันทางด้านแฟนเพจโคราช Next Step ครับได้มีการโพสต์ข้อความประกาศเตือนระบุว่าประกาศด่วนนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กครับเขื่อนมูลบนนะครับ ใกล้เต็มมีน้ำ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้ก็คือ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับคาดว่าจะเต็มเขื่อนนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ครับแล้วก็เตรียมเปิดระบายน้ำลงลำน้ำมูล ผู้ว่าโคราชเองก็ประกาศแจ้งเตือนเก้าอำเภอที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในพื้นที่ริมตลิ่งริมตลิ่งลำน้ำมูลให้เฝ้าระวังและก็เตรียมอพยพนะครับ นี่ฮะเตือนเก้าอำเภอรับมือเขื่อนมูลบนใกล้เต็มครับก็ประกอบไปด้วยนะครับอำเภอเมืองอำเภอเมืองอำเภอเฉลิมพระเกียรติโชคชัยคอบุรีโนนสูงพิมายชุมพวงลำทะเมนชัยเมืองยาง พื้นที่ริมลำน้ำลำน้ำมูลต้องเตรียมอพยพครับ ทีนี้ขณะเดียวกันอำเภอที่เจอศึกหนักเลยนะครับคืออำเภอปักธงชัยครับ อ่ะเราไปดูนะฮะตัวปักธงชัยทีนี้ครับว่าเจอศึกหนักอย่างไรบ้างนะครับนี่ฮะ ทางด้านปักธงชัยนะครับสภาพของเขาตอนนี้คือท่วมตัวเมืองเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าท่วมชุมชนฮะเป็นการท่วมตัวเมืองเลยครับผม แล้วก็บางบางพื้นที่บางจุดนะฮะก็คือถึงขนาดว่า ถึงขนาดระดับระดับหน้าอกเลยนะครับ ระดับหน้าอกแต่ว่าบางพื้นที่ก็เพียงแค่ระดับหัวเข่านะครับ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็มีการรายงานบอกว่านะครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาเมื่อวานนี้ครับที่สำนักงานเทศบาลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็เป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้าจังหวัดโคราชนะครับ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมอำเภอปักธงชัยนายวิเชียรจันทรโณทัยนะครับผู้ว่าเป็นประธานในการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอปักธงชัยพร้อมสั่งการนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือพี่น้องป้องปายที่กำลังประสบอุทกภัยในพื้นที่อย่างเร่งด่วนซึ่งท่านนายกเองก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจด้วยไปเยี่ยมด้วยนะครับ โดยมีนายบัลลังก์ชัยสิรินายอำเภอปักธงชัยและก็นางแสงเสน่ห์เกตกระทุ่มครับหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์และก็การจัดการรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาและก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงครับโดยทางด้านนายบรรลัย โทษโทษทีครับนายบัลลังก์ไวยสิริครับ <laughs> ขอโทษทีครับพอดีรีบร้อนไปนิดหนึ่งนายบัลลังก์ไวยสิรินะครับ นายอำเภอปักธงชัยเปิดเผยบอกว่ามวลน้ำจากลำพระเพลิงนะครับและก็น้ำสาขาและน้ำสาขานะครับได้ไหลเข้าทั่วพื้นที่เขตเศรษฐกิจเมืองปักธงชัยนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ชั้นในของ <coughs> ตัวเขตเทศบาลเมืองปักธงชัย ตั้งแต่เมื่อคืน วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาครับแล้วก็เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโดยขณะนี้ลำน้ำน้ำนี้ครับได้ไหลเข้าท่วมที่ว่าการอำเภอ และก็ถนนกลางเมืองปักตลาดเทศบาลเมืองปักร้านค้าร้านขายอาหารและก็ร้านขายผ้าไหมที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวครับ ถูกน้ำท่วมอยู่ระดับประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนจึงต้องปิดตลาดไม่สามารถทำการค้าขายได้ในขณะที่โรงเรียนหลายแห่งก็ถูกน้ำท่วมต้องประกาศปิดการเรียนการสอนไปโดยปริยายครับ และก็ขณะเดียวกันทางด้าน สื่อเองก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมอำเภอปักธงชัยนะครับโดยภาพรวมขณะนี้นะครับน้ำจากเขื่อนลำพะเพลิงล้นระดับเก็บกักครับและก็ไหลลงลำพะเพลิงและก็ไหลลงลำพะเพิงและก็ลำน้ำสาขาได้เอ่อล้น ตลิ่งและก็ทะลักเข้าท่วมพื้นที่อำเภอปักธงชัยไปแล้วตอนนี้ทั้งหมดนะครับสิบสี่ตำบลหนึ่งเทศบาลเมืองหนึ่งเทศบาลตำบลจากทั้งหมดสิบหกตำบลนะครับสิบหกตำบลนี้ท่วมไปแล้วสิบหก สิบสี่ตำบลครับ มีเพียงแค่ตำบลภูหลวงและก็ตำบลธงชัยเหนือที่ไม่ประสบปัญหาน้ำท่วมครับโดยบางจุดนะครับมีน้ำท่วมสูงถึงเมตรห้าสิบอย่างเช่นตำบลบ่อปลาทองตำบลตูมตำบลตะขบชุมชนโนนอีแซวตำบลเมืองปักชุมชนโนนตูมเทศบาลเมืองปักประชาชนเดือดร้อนหนักครับแล้วก็การสัญจรก็ลำบากมากนะครับลำบากมาก ทางด้านเจ้าที่เองก็มีการเร่งรัดนะครับให้การช่วยเหลือมีการอำนวยความสะดวกในการอพยพการเดินทางเข้าออกและก็มีการเฝ้าดูแลความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินให้แก่พี่น้องประชาชนครับ ส่วนทางหลวงนะครับหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ราชสีมากบินบุรีกบินบุรีครับผ่านตัวเมืองปักธงชัยช่วงห้างเทสโก้นะครับ ช่วงห้างเทสโก้ โลตัสสาขาปักธงชัยมีน้ำท่วมสูงเพิ่มขึ้นประมาณสี่สิบเซนครับ ฝั่งทางด้านคู่ขนานทางเข้าเมืองนครราชสีมาเจ้าที่ตำรวจต้องมีการ ปิดช่องจราจรที่น้ำท่วมและก็เปิดช่องทางพิเศษให้รถสัญจรเพียงแค่หนึ่งช่องจราจรเป็นระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรครับนะฮะ แล้วก็ล่าสุดทีนี้ครับ สถานการณ์โดยรวมในวันที่ยี่สิบนะครับระดับน้ำท่วมเริ่มทรงตัวแล้วก็มีแนวโน้มลดลงเออเขายังชั่วหน่อยครับ มีแนวโน้มลดลงนะครับโดยเขื่อนลำพะเพิงล่าสุดนี้ก็มีปริมาณน้ำนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่งร้อยหกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุที่ระดับเก็บกักหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรครับลดลงสี่ล้านลูกบาศก์เมตรมีน้ำล้นออกจากเขื่อนเฉพาะทางช่องปากแตรหรือว่าสปินเวย์ครับส่วนทางระบายน้ำล้นฉุกเฉินไม่มีน้ำล้นออกมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะครับก็จะสามารถระบายน้ำท่วมอำเภอปักธงชัยให้กลับสู่สภาวะปกติได้ภายในเวลา สองถึงสาม วันนี้ครับประกอบกับว่ามีการติดตั้งนะครับเครื่องสูบน้ำเร่งผลักดันน้ำอยู่ด้านท้ายของตัวเมืองปักธงชัยอย่างต่อเนื่องก็ช่วยระบายน้ำได้เร็วขึ้นครับแต่ว่าในพื้นที่ลุ่มต่ำอาจจะต้องใช้เวลายาวนานกว่านี้ครับนี่ทางท่านนายอำเภอนะครับนายบัลลังก์ไวยสิริก็กล่าวทิ้งท้ายกับทางด้านผู้สื่อข่าวครับ นี่ก็เป็นสภาพของน้ำท่วมถ้าเผื่อถามว่าถ้าเผื่อเทียบกับอุบลเรานะครับปีหกสอง อุบลเราน่าจะหนักหนาสาหัสกว่าครับผมนะฮะอุบลเรา น่าจะหนักหนาสาหัสกว่านะครับแต่ว่าน้ำท่วมนะฮะ ก็ อยู่สั้นๆนะครับประมาณอย่างเก่งก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์นะครับแต่ว่าฝนแล้งนี่ครับโคราชเจอมาอย่างต่อเนื่องยาวนานมากครับก็เหมือนอุบลเรานะครับเจอทั้งน้ำท่วมเจอทั้งฝนแล้งแต่ดูเหมือนว่าฝนแล้งนี่จะเป็นภัยที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังไม่มีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะส่วนน้ำท่วมนี่ก็ มีมาแล้วก็มีไปนะครับวันปีนี้ก็ดูแล้วไม่น่ามีสถานการณ์เรื่องราวของน้ำท่วมที่อุบลเรานะครับดูสถานการณ์แล้วครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านก็อย่าลืมดูทำเลด้วยนะฮะทำเลก็ต้อง ดูเหมาะสมนะนะฮะควรจะเป็นทำเลที่ไม่มีน้ำท่วมนะครับแนะนำฮะเลือกซื้อทางด้านเจริญทรัพย์ ตอนนี้เจริญทรัพย์โมเดิร์นนะครับเขาได้มีโครงการเกิดขึ้น เพิ่มเติมอีกสองโครงการครับเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นสองและก็โมเดิร์นสามหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเจริญทรัพย์โมเดิร์นหนึ่งนะครับอยู่ที่ หน้าวัดบ้านตำแหย่และก็ได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลังคาเรือนตอนนี้มีคนจับจองน่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วครับทางด้านคุณเกตเองก็เลยลงเขาเรียกว่าลงอีกสองโครงการครับก็คือโครงการที่สองเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นสองนะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยมใกล้กับเจริญทรัพย์ เจริญทรัพย์โครงการสิบเอ็ดครับ ทั้งหมดยี่สิบห้าหลังด้วยกันนะครับแล้วก็โครงการที่สามนะครับเป็นเจริญทรัพย์บ้านจันทร์ ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับทั้งหมดแปดสิบห้าหลัง เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากทรงหมาแหงนนะครับเป็นหลังคาทรงปัญญาครับแล้วก็เป็นสีหลังคานี้สีเทาเข้มครับจอดรถได้สองคันนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับก็แบ่งออกเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับประทานอาหารหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็มีห้องซักล้างด้วยแล้วสามารถจอดรถได้สองคันเลยครับออกแบบอย่างสวยงามหลังคานี้พิมพ์นิยมเลยครับปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าครับเลือกหลังคาทรงปัญญาครับ ทีนี้ถ้าเผื่อท่านจะซื้อจองหรือว่าอยากเข้าไปดูพื้นที่ติดต่อสอบถามกับคุณสุนันท์ได้นะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด นะครับ โดยเจริญทรัพย์โมเดิร์นบ้านจันทร์นะครับอยู่หลังหลังตั้งสุดเสงเฟอร์นิเจอร์ครับทางไปวารินชำราบส่วนทางด้าน เจริญทรัพย์โมเดิร์นสองอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์หลังเจริญทรัพย์สิบเอ็ดเยื้องกับโตโยต้าดีเยี่ยมครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้ครับแถมฟรีนะครับ แปดรายการครับไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดนะครับหรือว่าจะชุดซิงครัวต่างๆนะครับนะฮะ ถังเก็บน้ำแกรนิตครับติดตั้งปลั๊กกราวเพื่อความปลอดภัยด้วยครับไปได้เลยนะครับในส่วนของทางด้านติดต่อสอบถามกับคุณสุนันท์ได้ครับที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสานซึ่งตอนนี้ทางด้านอีซูซุเองเขาก็แจ้งข่าวมานะครับแจ้งมาว่าตอนนี้ทางด้านอีซูซุเขา มีข้อมูลใหม่ล่าสุดมาครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นการแจ้งมาล่าสุดนี้นะครับ แจ้งมาล่าสุดนี้ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ปรากฏว่า ข้อมูลหายไปไหนอ้าวเจอแล้วครับผมนะฮะ โดยทางด้าน Isuzu ตามปากเองก็มีทั้งหมดสี่สาขาด้วยกันตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่นะครับเป็น All New Isuzu D-Max แล้วและก็มาล่าสุดนี้เป็นรุ่นเขาจะมีใหม่ออกมาเป็น Isuzu D-Max นะครับรุ่น Space Cab ครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส ครับ นี่เป็นเป็นการเพิ่มรุ่นนะครับเป็น Space Cab ครับ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้นะครับ และก็มี Cab โฟร์ นะครับอีก เกียร์ออโต้อีกเหมือนกันครับโดยมีการปรับเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่สวยงามน่าสัมผัสยิ่งขึ้นพร้อมกับจุดรองรับเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับมาพร้อมกับระบบของความปลอดภัยครบถ้วนผมดูแล้วนี่ ดู ระบบของความปลอดภัยแล้วนี่ครับ ไม่เหมือนรถกระบะเลยครับนี่คือรถเก๋งรถ เอส ยู วี เลยครับถ้าเผื่อคนไหนที่เป็นนักเลงรถนะจะเข้าใจเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อันนี้ดีมากครับดีมากเลยแล้วก็มีระบบ อี บี ดี นะฮะ อี บี พี ครับเป็นระบบของการกระจายแรงเบรกให้สัมพันธ์กับน้ำหนักของการบรรทุกตัวนี้ก็จะทำให้ระบบของการเบรกนี่ครับกระจายออกไปได้ดีขึ้นและก็ตัวป้องกันล้อล็อกล้อล็อกนี่รถจะไม่มีการควงสว่านครับแล้วก็มีระบบ บี เอ ด้วยเป็นเพิ่มเป็นตัวเพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติครับทำให้ระยะของการเบรกสั้นขึ้นครับ และมีหนำซ้ำเวลาที่เราเข้าเข้าโค้งนะครับคงจำได้ครับเวลาเข้าโค้งบางทีมันหลุดโค้งเขาเรียกว่ามีอาการ understeer นะครับหรือว่า oversteer ครับมีระบบ อี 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 เอส ซี และก็ ที เอส ที ซี เอส ครับป้องกันพวกล้อหมุนฟรีนะครับ และก็ระบบของการควบคุมตัวเวลาเข้าโค้งและไม่หลุดโค้งหรืออย่างเช่นเราขับรถลุยและมีปัญหาว่าล้อฟรีเคยเห็นไหมฮะสี่ล้อหมุนได้เพียงแค่สองล้อหรือว่าล้อเดียวตรงนี้เราจะสามารถขับเคลื่อนได้โดยระบบ ที ซี เอส ครับและขณะเดียวกันเวลาที่เราขึ้นอย่างเช่นขึ้นภูเขานะครับเวลาเข้าเกียร์ออกตัวนี่ครับมันจะมีการถอยหลังเพราะว่ารถมีน้ำหนักเขาจะมีระบบ บี โอ เอส ครับมีการ เขาเรียกว่ามีระบบ เอส เอ เอส ครับเป็นตัวช่วยออกตัวบนทางลาดชันครับและยังไม่พอนะครับยังมีระบบของการตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกด้วยคือ บี โอ เอส และก็รวมทั้งระบบไฟฉุกเฉินขนาดเบรกกระทันหันก็คือระบบ อี เอส เอส ครับ ท่านไปเลยนะครับทั้งรุ่น Space Cab Gear Auto และก็ตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส Gear Auto ครับแล้วก็เพิ่มมาอีกก็คือรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส Gear Auto ครับ ตัว Space Cab นี่เอาเป็นว่า ออกรถนะครับจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับและยังขับฟรี สาม เดือนครับ ถ้าเผื่อเป็น หนึ่งจุดเก้า เอส Gear Auto เป็นรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ครับ ออกรถจ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท พร้อมขับฟรี สาม เดือนครับ และตัว แคป โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์ออโต้นะครับ ออกรถจ่ายเพียงแค่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ขับฟรี สาม เดือน แล้วดอกเบี้ย หรือว่ารับดอกเบี้ยถูกสุดครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แถมคูปองอีก แปดร้อย บาท ทั้งหมดนี้ติดต่อสอบถามได้ที่ทางด้าน อิซูซุตังปักภาคอีสานทั้ง สี่ สาขานะครับ เข้าไปทดลองขับเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ครับ แม่ จัดเต็มจัดหนักเลยครับงานนี้ครับ นอกจากจะราคาประหยัดแล้วเออนอกจากจะได้เงื่อนไขที่ดีแล้วนะครับ ยังได้รถที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมด้วยครับ ประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก